ว่าหม่องนี้บ่เดินจักเทื่อ
<laughs> กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนครับทั้งไกลทั้งไกลทั้งอยู่ในสนามแล้วก็อยู่ทั้งบ้านครับผม รอบนี้คือรอบตัดบนครับผม ระหว่างทีมพ่อใหญ่เจอกับทีมสารวัตรสมบัติ ตอนนี้ทีมพ่อใหญ่ขึ้นไปก็เปลี่ยนครับผมรับไปหนึ่งแต้มในสนาม แต่ทีมท่านสารวัตร ก็ขึ้นไปสู่ก็เปลี่ยนคือเก่าครับผม จำเป็นมันน่าจะตีได้แล้วลูกแบบนี้ แต่ทีมพ่อใหญ่ยังเย็นอยู่ครับผมบ่ทันตีครับ สั่งให้พ่อใหญ่ขึ้นไปสู้ สู้ก็เปลี่ยนสันตัวแบบนี้เปลี่ยนบ่ล่ะ อ้าว ทีมท่านสารวัตรก็ส่งอาอีขึ้นไปตีตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง ตั้มโอ้โหเอา โอ้โหโดนพอสะกิดสะกิด แต่เปลี่ยนครับลูกตัวเองแล่นขึ้นไปเปลี่ยน ถือว่ายังมีโชคอยู่ครับผมทีมท่านสารวัตรสมบัติ ทีมพ่อใหญ่เล่นแบบใดครับบ่ขึ้นครับต้องตีแล้วครับ เขาจะได้ก็บ่เปลี่ยนแบบนี้ ส่งอาจารย์ข้องหัวแดงขึ้นไปตีครับเบอร์เก้าครับเบอร์เก้า ตีเพื่อรับหนึ่งติดเพื่อรับสอง โอ้โหไม่ถึงยกให้ถึงยกให้ถึง ยกให้ถึง โอ้ยถึกอยู่ครับถึกหน่อยหนึ่งครับ ยังบ่เปลี่ยนครับยังเสียแต้มให้กับทีมท่านสารวัตรสมบัติอยู่ครับผม เอาอย่าบอกได้ว่าเปลี่ยน โอ้โหบ่เปลี่ยนก็คุ้มดีครับผมเอา
เอาไปร้อยเต็มเอาไปร้อยเต็ม เปลี่ยนเฉยเลย
เข้าไปเลยครับไปเลย โอ้ยห่างไกลหลายความเจริญเอา ทีมพ่อใหญ่ลูกเบิดมือแล้วครับผมทีมสารวัตรยังอีกอยู่สองลูกข้ามือ ถ้าตีเป้าออกก็ได้หนึ่งแต้มครับมีแต่ใดกับได้ ปัง นั่นเอาไปหนึ่งแต้มครับผม โอเคครับ ทีมท่านสารวัตรรับไปหนึ่งแต้มครับผมล่างแรก
ขาวเบอร์ลงท้ายด้วยหนึ่ง
ทีมสารวัตรได้แต้มครับผมเกิดขึ้นมาห่างกันอยู่ประมาณ1 คืบ ทีมพ่อใหญ่ก็ขึ้นมาสู่โอ้โหต่อกุลของทีมท่านสารวัตรครับผม ยังเสียแต้มอยู่1 แต้มให้กับทีมท่านสารวัตรก็จะขึ้นมาสู่อีกลูกหนึ่ง ลูกที่สองมาได้เปลี่ยนบ่ปังโอ้ยตีได้ครับแบบนี้ครับผม ตีโดนรับ2ตีติดรับ3 ปังโอ้โหเจ็บปวดรวดร้าวตีติดครับผมรับไป3 แต้ม เก่งหลายครับเก่งหลายครับอาจารย์ข้องหัวแดงครับผม เอาเกือบเปลี่ยนครับแต่กันยังบอลเปลี่ยนตีได้ครับผม ตีเปลี่ยนตีเปลี่ยน ยัง วัดเลยวัดเลย ไม่สองหรอกติดลูกเดียว จะออกฝรั่งหรือว่านิโกดูเอานะครับผม
ไปผ่านการอบรมกรรมการมาเลยท่าถูกต้องเลยท่านี้ถูกต้องเลยหลักการวัด
อ้าวขาวยังได้อยู่ครับผมทีมพ่อใหญ่ยังได้อยู่ จำเป็นก็ต้องตีแล้วครับตีพลรับ1ติดพลรับ2มือตีคือไออี ไออีคนเลี้ยงช้างมาสั่น มีช้างที่ได้แถวนี้ ไปโง่โหบ่เหตุให้ผิดหวังกันครับผม รับไป1 แต้มในสนาม ทีมพ่อใหญ่ก็ส่งป๋าสูงขึ้นมาสู่ โซนยังเปิดห่างอยู่ เอาเปลี่ยนครับผมเปลี่ยนตอนผ่านครับผมรู้สึกว่าน้ำหนักแห้งไปนิดนึง หน่วยที่สองมาอย่างไรหน่วยที่สองโอ้โห เปลี่ยน เบิ่งนักกีฬาครับเหยียดแข้งเหยียดขาบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังว่าแม่นเขียดถือทุบหัว <laughs> มันบิดน้ำลูกเปตอง จำเป็นก็ต้องตีแล้วครับทีมสารวัตร ไปโง่ยเก็บปวดรวดร้าวอีหลีครับผม ทีมพ่อใหญ่ตอนนี้เหลือลูกข้ามืออยู่1 ลูก เสียในสนาม1 แต้มแต่ทีมสารวัตรได้สนาม1 แต้มลูกข้ามืออีก2 ลูก หลุดบ่ได้นะครับผมขันหลุดเสีย3ทันทีโอ้โหเอา
ที่เหลือมีแต่เรา
ทีมสารวัตรได้ไปหนึ่งแต้มในสนามขึ้นมาเก็บแต้มที่สองมาบ่แต้มที่สองแต้มที่สองมาบ่แต้มที่สอง
แจ้งสารวัตรเพื่อทราบ
แต้มที่สอง
ตอนเช้ามาซ้อมได้นะครับพ่อใหญ่เปิดให้ซ้อมตั้งแต่7 โมงถึง3 โมงเช้า
ที่เหลือนั่นล่ะ ที่เหลือนั่นนอนบ่แดด
วันนี้วันแรกผิดถูกให้อภัยครับแต่อีก 2-3 วันจะต้องแม่นกว่านี้นะ
แต้มเดียวบ่ แต้มเท่าเนาะ หนึ่งเท่าเนาะฮะ
2-0
เอาว่าไงกันท่านว่าได้บ่
ให้เวลาอีก3 วันต้องแม่นกว่านี้ต้องเข้าต้องดีกว่านี้เลย
อ๋อ ทีมสารวัตรได้ไปอีกหนึ่งแต้มครับผม สกอร์ก็เลยขึ้นมาเป็น2-0
รอบเช้าไม่มีแดดนะครับ7 โมงเช้าถึง3 โมงเช้าไม่มีแดด
โอ้ยนี่แหลม
ท่านใดต้องการพัฒนาฝีมือรอบเช้ามาได้
ผมดีดเมื่อคืนผมปล่อยก่อน
ทีมสารวัตรเปิดก้อนครับหันไป คุ้มหลังอยู่ประมาณหนึ่
ก่อน
งว่ากว่าครับผม ทีมพ่อใหญ่ก็ขึ้นไปเปลี่ยน ทีมสารวัตรก็ขึ้นไปสู่อีกบ่นาที่ถึงครับผมน่าจะเสียแต้มให้ทีมพ่อใหญ่อยู่หนึ่งแต้ม
ปล่อยก่อน พวกบ่ได้
โอ้โหทีมสารวัตรขึ้นไปแท็ก ของทีมพ่อใหญ่เปลี่ยน รับไปหนึ่งแต้มในสนาม ตีได้ขึ้นจะเปลี่ยนไหมน่า มันน่าตี ไม่รู้ไปยุ่งอะไรกับเขาเขาเล่น เรามีสิทธิ์ ตอนนี้ทีมพ่อใหญ่ยังเสียอยู่ในสนามอยู่หนึ่งแต้มครับผมบอตีครับยังนิ่งอยู่ ก็จะขึ้นไปสู่ เอ๊บ เอาตีรับสองครับตอนนี้ตีรับสองตีได้ ต้องตีแล้วครับผม อย่ารีรอต้องตี ทีมพ่อใหญ่จำเป็นต้องตีแล้วครับขึ้นไปสองหน่วยบวเปลี่ยน ตีโดนรับสองตีติดรับสาม
ผมสองรอบกัน
เบอร์เก้าครับเบอร์เก้าครับเป็นมือตีครับผมทีมพ่อใหญ่ อาจารย์คองหัวแดง โอ้โห บ่ทำให้ผิดหวังครับผม โดนทุกดอกออกทุกลูกครับผม โอ้โห แน่นอนครับ มีทั้งหวด มีหม้อนึ่งครับผม บ่เห็น เบิ่งนะครับ อุปกรณ์การเดิน เอาเอ้ย การเปตอง
ชีวิต
ชีวิตนักเปตอง <laughs> คักหลายครับพี่น้องครับ ทั้งหวดทั้งหม้อนึ่งครับ มานึ่งข้าวกินพร้อมครับ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินว่าแม่นออกป่าครับผม <laughs> โอ้โห แน่นอนครับผม นี่เขาจะเอิ้นว่าคนฮักเปตองอีหลีนี่ <laughs> ก็สิประมาณนี้นะครับ พี่น้องครับผม เบิ่งกันเอา ผมก็คนเว้าครับผม เขาเจ้าก็คนเล่น กินนำกันครับ อิ่มนำกัน
ขอจับคอ
บ่ฮู้ว่าสิออกอากาศได้บ่นี่ มีเสียงเพลงนี่ปะ บ่ฮู้ว่าสิออกอากาศได้บ่ได้ เปลี่ยนบ่ล่ะ
ติดลิขสิทธิ์
แม่น คันมีเพลงติดลิขสิทธิ์ แต่ว่า
เอามากลางกลาง
เอาเบิ่งระหว่างดำกับขาว ไผสิได้บาดนี้ ลูกก้ำกึ่งแล้วครับผม มีการวัดกันเกิดขึ้น เออ ซ้ำนั้นได้อยู่ ซ้ำนั้นได้อยู่ครับ ได้อยู่ ซ้ำนั้นได้อยู่ ได้ครับ ได้ครับ <laughs> อันนั้นไม่ ดำได้บ่ ตี ตี ตีได้ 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 อาจารย์อย่าไป เขา เจ้าตีแม่นอยู่แล้ว มั่นใจในฝีมือเจ้าของที่ละการเล่นนะ <coughs> บ่ฮู้ว่าเชียร์ไผครับ ผมก็เชียร์เบิดแล้วครับ ผมเหย้าให้แต่เขาตี <laughs> ผมก็แผนกเหย้าครับ เหย้าให้เพิ่นตี ไผเชื่อผม เขาก็ตี ก็แค่นั้นแหละ เออ ลูกตีชัวร์อยู่แล้ว ไปกลัวอะไร ทีมสารวัตรสิเล่นแบบใด ตีหรือขึ้น ขึ้นแท็กเจ้าของ แท็กเจ้าของได้สองครับผม โอ้ บ่ได้ครับผม เสียแต้ม เอาสิ
พ่อใหญ่จอยรอบหน้าเอาร่มมาเหมือนเดิมนะ ร่มดีมากเลย ดีมากสำหรับผู้ที่ทำอาหาร แล้วก็ได้พักพิง
สอง โอ้โห ทีมพ่อใหญ่รับไป2แต้มครับสกอร์ก็เรียกกันว่าเป็น2ท่อกันทันทีเลย จากที่เป็นผู้ตามมา2ล่างครับล่างนี่เอาขึ้นไป2แต้มเลยบาดนี้ สกอร์ก็2เท่ากันครับผม ตอนนี้ยังบ่มีไผ นำไผเลยตอนนี้
ไปอีกเลย
นี่ละสีไทยง่ายนะ
เปิด ท่าผมนี่
ทีมพ่อใหญ่ได้ไป2แต้มครับผมจะเป็นฝ่ายเปิดขึ้นมาก่อน
เท้าผมได้ไม่ต้องแรง มันจะกิ้งไปพอดีป๋า กะว่าให้มันให้หมดแรงแค่นี้แหละ
มื้อนี้ไฟสว่างสวัยดีครับมื้อนี้ ภาพชัดแจ๋ว แต่ว่าบ่ชัดแจ๋วคือเบอร์เก้ามาบังผมนี่ <laughs>
สวยป๋าสุดยอดครับ
พ่อใหญ่เปิดขึ้นมาก่อนโอ้ยห่างแกนอยู่ประมาณ1เครือบกว่าๆครับผม ถือว่าอยู่ในโซนอยู่ครับผม
สวยงาม
ทีมสารวัตรว่าได
สวยกว่า
โอ้โหขึ้นมาสวยกว่าอีหลีครับผม
ยอดหัวขา
จำเป็นกันต้องตีแล้วครับทีมพ่อใหญ่ครับตีโดนรับ1ตีติดรับ2อ่ะเบอร์เก้าคือกันครับมือตี
ผมอยากไก่กว่า
ลูกค้าลูกตีไว้จะได้ครับเบอร์เก้าคนนี้ครับอาจารย์ข้องหัวแดง ไอ้ว่าแล้วโอ้โหโดนทุกดอกออกทุกลูกเก่งหลายมันนี่เก่งหลาย
มาเนี่ยที่เดียวกันนะ ห้องอยู่โอยโอยอยู่
<laughs> เก่งหลายอาจารย์ข้องมันนี่ แทบจะไม่ค่อยพลาดเลย
สวยงามสวยงาม
เปลี่ยนคือเก่าครับคนมันเก่งคือเก่าครับลูกขึ้น ขึ้นก็เก่งตีก็เก่งครับมีแต่ผู้เก่งๆครับมื้อนี้ เก่งเจอเก่งเฮงเจอเฮงครับผม เบิ่งลูกที่สองในเบิ่งเพิ่นสิทำหน้าที่ได้ดีบ่ คันตีถือว่าทำหน้าที่ได้ครบถ้วนโอ้ย จิตใจวอกแวกไปหน่อยครับไป จิตใจไปอยู่ข้างสนามก็เลยตีผิดไปออกข้าง <laughs> จอยกระลามตัดมีการยั่วยุผู้เล่น ฝากยิบให้นะโอเคขอบคุณครับ
แล้วก็บล็อกทั้งหมดเลย ยอดหัวขา
โอ้โหมือสอดของพ่อใหญ่กับว่าเฮ็ดให้ผิดหวังคือกันครับคือป๋าสงตีโดนครับผมรับไป1แต้มในสนาม
ต้องวนบล็อกอย่างเดียว
เบาไรก็ข้อแห้ง <laughs> น้ำมันต้องประจำ
สวยงาม
<laughs> ทีมสารวัตรเปิดขึ้นมาครับมาสู่ก็ยังบอลเปลี่ยน ยังเสียอยู่1แต้มในสนาม บ่ขึ้นอีกแล้วครับผมบาทนี่ส่งมือตีไปตีคือไอ้หยี ตีโดนรับ3ตีติดรับ4ตีผิดเสียไป1แต้ม เบิ่งกันเอาพี่น้อง โอ้ย โอ้โห มันเป็นไปได้ยังไง ไม่ใกล้เคียงเลย เขาเหลือจักหน่วย โอ้โห โอ้ เอาแล้ว ทีมสารวัตรตกที่นั่งลำบากแล้วครับ ตอนนี้ยังเสียอยู่1แต้มในสนาม ยังลูกข้ามืออีก1ลูก แต่ฝ่ายตรงข้ามลูกข้ามืออีก2ลูกได้ในสนามอยู่1แต้ม เบิ่งลูกนี่แหละครับผมจะขึ้นได้บ่คันขึ้นบ่ได้มีโอกาสเสีย3โอ้ มีโอกาสเสีย3ครับผม ตอนนี้ทีมพ่อใหญ่สีมาบ่แต้มที่2แต้มที่2รู้สึกว่ามาครับผมได้แล้วครับ2 2ได้แต่มือว่าน2ได้แต่มือว่านครับผมว่า แต้มที่3มาได้ป๋าสงเอาบ่เอาบ่ป๋าสงแต้มที่3รับไป3แต้มครับทีมพ่อใหญ่สกอร์เลื่อนขึ้นมาเป็น5-2โอ้โห ผิดพลาดบ่ได้เลย แน่นอนนะครับผม ทีมพ่อใหญ่ได้แต้มไป3แต้มครับผม ตัวกดไล่ตัวอันท้ายเราไอ้ไล่สดกับปล่อยไปแล้วเด้ ปล่อยไปแล้วมันบ่ได้เข้าวิดีโอเด้ตอนนั้นมันเข้าในเฟซยังก็ไปเลยไผเป็นหมู่ในเฟซก็มีเบิดน่ะ
แล้วก็ทรงศิลป์
ทรงศิลป์เฟซนี่ทรงศิลป์ทรงศิลป์ทาทอง
ผู้ใดบอกปิดถ่ายคลิปให้
โอ้หลาน
หลาน
อ๋อหลาน
ลูกสาว
บ่ลูกสาวบ่มีดอกหลาน สองคน ก็เลยให้มันปิดถ่ายคลิปให้ไปบอกความบอกมันแล้ว เป็นหมู่ในเฟซกันอยู่บ่
แม่นเป็นผมกดไปติดแล้ว
เฟซหรืออัน YouTube
เฟซ
เฟซทั้งเฟซทั้ง YouTube อยู่บ่
YouTube เป็นอยู่
เอ้ยเฟซละบาด
ผมว่าผมกดเขาหรือผมเขาไม่ได้ YouTube ผมขอเลย
เอาทีมพ่อใหญ่ขึ้นไปเปลี่ยนอีกแล้วครับผมรับไป1แต้มในสนาม แต่ทีมสารวัตรครับผมบ่ขึ้นนะครับผมส่งมือตีไปตีเครืออี ตีอีคนเลี้ยงสร้างมาสั่นเพิ่นว่าตีไปโดนอยู่ครับผมแต่บ่ฮู้ว่าเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยน
ลูกดำได้ ลูกดำ โอ้ย
แสดงว่าเป็นหมู่เฟส
เป็นหมู่แล้ว ต้องเขาเบิ่งได้
เออ แม่นเป็นหมู่แล้ว คันบ่เป็นหมู่เขาบ่ได้ดอก บ่ฮู้ว่าดำหรือขาวครับผม อ้าว ออกขาวเพิ่นว่า ออกขาวก็ทีมพ่อใหญ่ยังได้อยู่ครับ หนึ่งแต้ม โอ้ เปลี่ยนตอนผ่านครับทีมท่านสารวัตร เอา ท่านทีมท่านสารวัตรตกที่นั่งลำบากอีกครั้งหนึ่งแล้วครับผม เหลือลูกในมืออีกสองลูกกับสารวัตร ขึ้นไปเปลี่ยนบ่ครับ อ้าว ตามเพิ่นว่า ลูกนี้ต้องเปลี่ยนเท่านั้นครับผม โอ้ มีโอกาสจบครับบาดนี่ ทีมพ่อใหญ่เหลือลูกในมือจักลูกบาดนี่ เหลือสี่ โอ้โห
เดี๋ยวสวัสดีครับแล้ว
สงสัยต้องสวัสดีแล้วแม่นบ่เด้ เอา ขึ้นอยู่กับไอ้อีผู้เดียวครับผม ขึ้นอยู่กับไอ้อีครับบาดนี่ <laughs> สิเข้าได้บ่ หรือสิลากแก่นได้บ่ โอ้ย ทีมพ่อใหญ่หาอีกหนึ่งแต้มครับผม ตอนนี้สกอร์มีอยู่ 5-2 ได้ในสนามอยู่หนึ่งหน่วย เข้าอีกหน่วยเดียวเกมครับ ลูกยังคามืออีกสี่ลูก ยัง ยัง ยังนะครับ ยังปิดเกมไม่ได้นะครับผม หาอีกแต้มเดียวครับ หาอีกแต้มเดียว ปิดเกมได้บ่ เบิ้งครับ เบิ้ง เบิ้ง ไม่ได้ ไม่สวัสดี เอาเบิ้ง เอา ยังเหลือลูกอีกสองลูกครับ ยังเหลืออีกสองลูกคามือ สิปิดเกมได้บ่ หรือว่าสิปล่อยเสือเข้าป่า เข้า เข้าค่อยๆ เข้าค่อยๆ เข้าค่อยๆ
ลุงผัดไข่ไง ลุงผัดไข่
เกมบ่ อ้าว ทีมพ่อใหญ่ครับผม เป็นฝ่ายเอาชนะ อีกแล้วครับ ด้วยสกอร์ 7-2 ครับผม โอ้โห คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม โอ้โห เกินคาดหมายครับผม ครับผม สวัสดีครับ